สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวและเพื่อนบ้านนะครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับ เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ประเทศ พม่านะครับหรือว่าเมียนมาที่เกิดขึ้น สองสาม วันที่ผ่านมา ประเทศไทยก็ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับ เป็นต้นก็คือตึกของสำนักงานสตกนะครับที่กำลังสร้างใหม่เกิดถล่มมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ตอนนี้ก็กำลังแก้ไขนะครับ ส่วนที่พพม่านะครับหรือเมียนมาที่เป็นจุดศูนย์กลางของเออการ แผ่นดินไหวนะครับที่ มันดาเลย์นะครับ ที่เมียนมานะครับได้รับความเสียหายเยอะมากนะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก เป็นอุทกภัยครั้งใหญ่นะครับ ที่พม่าน่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่เกิดขึ้นอย่างนี้ น่าสงสารชาวบ้านทั้ง ครูบาอาจารย์อะไรทั้งนั้นครับ แล้วก็ที่ฝั่งลาวก็ได้รับการกระทบกระเทือนนิดนึงนะครับ ที่นครหลวงเวียงจันทร์ก็ ได้รับแรงสั่นกระเทือนแต่ไม่มากนะครับ ไม่มีรายงานการ สูญเสียหรือเสียหายอะไรทั้งนั้นที่หนักๆก็คือ ที่พม่านะครับ และในวันนี้วันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ทางอาเซียนหรือว่าประธานอาเซียนได้ทำการประชุมฉุกเฉินด่วนนะครับ เพื่อจะ ให้การช่วยเหลือ กับ ประชาชนนะครับที่ได้รับผลกระทบที่เมียนมา ในที่ผ่านมานะครับสำหรับแผ่นดินไหว แล้วก็มีหลายประเทศที่ได้ส่ง ทีมงานเข้าไปช่วยแล้วหนึ่งเป็นต้นก็คือมีจีนนะครับ มีรัสเซีย อเมริกา แล้วก็เมื่อวันนี้ก็คือมีไทยนะครับ ที่เข้าไปช่วยเหลือ เมื่อเร็วๆมานี้ก็เวียดนามนะครับ ประกาศเข้าให้ไปช่วยเหลือนะครับ ตอนนี้ก็ประชุมฉุกเฉินโดยการเป็นประธานของ มาเลเซียนะครับ ที่เป็นประธานอาเซียนปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจช่วยกันนะครับ ขอให้ผ่านพ้น นี้ไปโดยไว